เรียบร้อย เรียบร้อย
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันนะครับผมนะนี่ผมก็ไปสมัครรหัสใหม่มาเพื่อจะลองเพื่อจะมาเล่นเลยนะครับ เพื่อที่ได้ทุกคนแบบว่าไม่ต้องมารอคลิปผมนานเกินไง มันยังเหลืออีก 4 วัน 5 วันนะครับ โอ้โห ยังรออีกนาน ก็คือผมโดนแบน ผมไม่รู้โดนแบนด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ก็คือครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นแบบหัดใหม่เลยใช้โปรแกรมเดิมเลยก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ไม่เห็นจะโดนแบนอะไรนะครับ มันก็ควรจะโดนแบนเหมือนกันถูกไหมโอเค ผมจะเข้าไปแล้ว มันเป็นแบบห้องนิวมี่นะครับผมนะ ฝึกผมมาฝึกเลย
It was a nightmare to be stuck on the island.
จริง
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
<clears throat> มาใหม่เลย ผมบอกเลย
Battle Royale.
จบ
Battle in style.
มาเท่ๆเลยผมอะบอกให้ ไปที่ไหนดีอะ Factory ไหมไอโรงงานใช่ไหม Factory อะผมว่า เดี๋ยวนะ ผมลง
I don't know where we are,
Factory แล้วกัน
but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
<coughs> มาใหม่เลยนะครับ เริ่มใหม่เลย จบ ให้มันจบไปนะครับ เริ่มใหม่ แค่นั้นแหละ ก็ เดี๋ยวพอมันได้กลับมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนผมกลับมานะ เอ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนหนุ่มยังไม่ได้ของเลย เอามายิงกันซะละ <coughs> เฮ้ยผมลงผิดเหรอผมลงล่างปะโอ้โหชิบหายแล้วกูเฮ้ยสวยแล้วผมอะเฮ้ยผมไม่มีของ ทุกคน ไม่มีของเลยว่ะ โดดลงตรงนี้แม่งเจ็บปะวะ เฮ้ยโหเชี่ยเกือบตายนี่ฮิวก่อนฮิวก่อนว้ายแล้วเออเฮ้อแม่งเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย <clears throat> อุ้ยเกือบไปแล้วนะครับ <clears throat> ไปก่อนนะครับ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เมื่อกี้เจอคนเมื่อกี้เจอคนนะครับ ผมว่าผมไปย่องเบาไปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด เออ ชิบหายแล้วกระสุนหมด <laughs> แย่แล้วผมอะ เฮ้ยผมแย่แล้วว่ะ ก็ เหี้ยปืนไม่มีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ <laughs> เฮ้ยกระสุนหมด แล้วเมื่อกี้มันไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันมีปืนใช่ไหมตัวเมื่อกี้ กูหนีก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาปืนข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นบนนี้มันอาจจะมีปืนนะ เกมอื่นจะมีนะบนนี้แต่อันนี้เกมนี้จะมีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ โอ้โหไม่มีปืนเลยว่ะ ไม่น่าลงมา <laughs> Factory สาเลือกลง Factory ก็คิดว่ามันจะมีดิ ในข้างนอกน่าจะมีอุ้ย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  คนแน่นอนถ้าแบบนี้ <coughs> ผมไม่มีกระสุนแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผม <laughs> มีหมวกด้วยเหรอ เชี่ยแล้วปืนแม่งกระสุนหมดว่ะ เชี่ยทิ้งปืนให้หมดเลย ไหนๆก็ไหนๆละ ผมจะออกไปทางนี้เพราะว่าผมขี้เกียจปะทะกับคนนะครับตอนนี้ผมปะทะไม่ได้นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อเพิ่มวิ่งเร็วโอ้โห บัฟวิ่งเร็วบ้าเอ้ย เผื่อมีปืนแถวนี้ เฮ้ยลืมฮิวยา ฮิวก่อนฮิวก่อน เอาละ อยู่เรียบร้อย อุ้ย มีคนกำลังมาตรงนี้ เอาละถ้ามีคนกำลังมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธี <laughs> ใช้ปืนที่ผมแบบ ไปเอามา <coughs> มันน่าจะไม่เห็นเรา เขามาเต็มสูบเลยอะ ก็เอามีดมายิงเราเลยนี่หว่าเฮ้ยเขาปืนแล้ว เฮ้ย ปอดเหรอ เรียบร้อย ขอร้อง นั่นแหละปืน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  โอ้โห เออ <coughs> มัวมา <laughs> มัวมาทำอะไรอยู่เนี่ยกู ไม่ได้เล่นนานซะด้วยเราอะไอเราก็ไม่ได้เล่นนานซะด้วยสิ เราก็ไม่ได้เล่นนานซะด้วยสิ เฮ้ยกระสุนหมด เรียบร้อยดิ <coughs> เฮ้ยได้กระสุนมาแล้ว วงไปทางไหน เฮ้ยเราอยู่ในวงเหรอ เอาเว้ย น่าจะรอดแหละถ้าอยู่ในวงแล้วนะ อืม เฮ้ยรถอยู่ข้างหน้าพอดี ผมขออนุญาตขับรถดีกว่านะครับ ก็เอาไปขับชนดีกว่านะครับ <laughs> เฮ้ยเอาฮาฮาเอาฮาดีกว่า ไหนๆก็เล่นไม่ได้อยู่ไอดีหลักอะนะ <coughs> ขับรถเล่นดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ในเมื่อมัน ผมโดนแบนอยู่อย่างนี้ก็สบายๆชิวๆดีกว่านะครับน้องๆก็ใครที่เล่นนะครับก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเวลาเล่นโอ้โหผมโดนไปละ อ่าฮ่า เจอคน เฮ้ย ชนแม่งเลยแล้วกันเอา มันเป็นคนนี่หว่า ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท โอ้ <laughs> เดินเต็ม <coughs> คนครับคนก็ดีนะที่ได้เจอคนก่อนนะครับไปได้เฮ้ยเดี๋ยวผมออกก่อนดีกว่าอุ้ยได้ลายปืนด้วยนะครับโอ้โห AK โอ้โหโคตรสวยเดี๋ยวนี้เขาแจกทั้งนั้นเหรอเนาะ มา
Battle Royale. Battle.
บ๊ายบาย <laughs> มาแล้วนะครับ ผมว่านะ ไปพีคเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมไปพีคนะ ผมอยากแบบจบเกมเร็วๆไง ถ้าตายก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับชิวๆแต่อย่างน้อยผมต้องรีบลงก่อนละ
I don't know where we are, Kelly. I promise.
เดี๋ยวมันช้านะครับ ลงตรงกลางเนี่ยของเยอะตรงเนี้ยจุดยุทธศาสตร์ของผมเลยจุดเนี้ยผมบอกให้น้องๆนี่นี่นี่ มาแล้ว ฮึบ มาแล้ว มาแล้วจ้าปืนฉีดยุงแยะ เฮ้ยล่มล่ม ผ่านผมไป ปืนฉีดยุง2อันเลยกู ว้าว มีคนยิงกันแล้วเลย อุ้ย เรียบร้อย <coughs> เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> นี่ใช่ไหมเทคนิคที่เขาต้องยิงกันแบบหาว่าผมเล่นโง่ต้องเล่นอย่างงี้ป่ะ ต้องเล่นอย่างงี้ป่ะสุดท้ายแล้วอะใช่ป่ะ นั่นแหละผมก็ดูคนอื่นมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณดูมาอย่างเดียวนะครับน้องๆแล้วคนนั้นที่มาเม้นอย่างนั้นนะเกินไปหรือเปล่าน้องชาย เม้นโดนลบไปแล้วนะครับเพราะว่าเม้นคำหยาบนะครับ มันโดนลบของอัตโนมัตินะผมไม่ได้ลบเองเด้อ ใครที่เม้น อะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็โดนลบนะครับมันจะลบของมันเอง คาตานะ อุ้ยข้างนอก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 กันยิงกันข้างนอกกันยิงกัน ว้าว ว้าว เฮ้ย ไม่ให้กูได้ยิงเลย หนีซะละ เดี๋ยวโอเคไปซะ <coughs> มันมีปืนระยะผมใช้ปืนระยะกลาง2อันเลยหรือไงวะผมเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยยืนกินขนม <laughs> อะไรอ่ะอยู่ๆก็ตะวันออกกลางเลยกู <coughs> เฮ้ย เอาอยู่ข้างหลังนู้นเราไม่เอาเราไปทางนี้ดีกว่าเขายิงกันข้างหน้าเนี่ย เราจะไปข้างหน้าไงใช่ป่ะ เฮ้ยโอ้โห อะไรวะ
Quadra kill.
ทำไมอยู่ๆปามาอย่างนั้นน่ะ <coughs> เฮ้ย ทางไหนวะ ไอ้ บัดซบ
Dominating.
<laughs> ไอ้บัดซบ <coughs> เฮ้ยยิงมาทางไหนวะ ทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา <laughs> ตายไปซะ ไม่ได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยว่ะตั้งแต่มาเล่นเนี่ย เออ แม่งกว่าจะ <laughs> แม่งเอ้ย มึงนี่นะ <coughs> ไปไหนแล้ววะ โอ้โหแม่ง ไปอย่างเดียวคือจะไปอย่างเดียวว่างั้นเดี๋ยวผมว่าผมเข้าวงดีกว่าไม่เก็บแล้วของอะ ไปแล้ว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  <coughs> ไปไปไป <coughs> เก็บซะหน่อยเอาไม่มี <laughs> เออไม่มีเว้ยไปดีกว่า ข้างหน้ามีร้านชำเฮ้ย มีคนเหรอ ความสามารถของโดรนผมใช่ไหม หรือว่าอะไร นี่เป็นสีจุดสีเหลืองๆอ่ะคือคนใช่ปะ คนหรืออะไรวะ อ๋อจุดเหรียญนะครับ <coughs> โอ้โห ปืนฉีดยุง ไปแล้ว หุ้ย โอ้ไปไหนแล้ว <laughs> ไปหน่อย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 ขอของหน่อยขอของหน่อย จุ่มแม่งเลย <coughs> คนกำลังเก็บของเลย ปักห้า เออ <laughs> มาเล่นให้ทุกคนหายคิดถึงแหละผมรู้ทุกคนคิดถึงผมใช่ป่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห คน ยืนกันอยู่ ไปไหนแล้วนะ โอ้ไปแล้วไปแล้วผมงั้นผมไปแล้วนะ <laughs> แล้วเว้ย เอาละเว้ยมาละเว้ยมาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย <coughs> ไปกันเว้ยน้อง ผมจะยืนให้มันเด่นๆเข้าไว้นะครับคนจะได้ตามเราถึง ทุกคนจะได้ยิงเราได้นะครับ วอร์มก่อน โลลิโลลิโลลิโลผมขอเวล5ไงโอ้ยถ้าตัวจากตรงนี้แม่งเปลืองเลือด <coughs> มันมีรถนี่ เอารถไหม รถอีกแล้วเหรอ รถที่เป้านิ่งเลยปะจริงๆอ่ะ ผมว่าผมหาแคมป์ดีกว่านี่ไงหอคอย นี่แหละ จุดยุทธศาสตร์เลย ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม ตรงนี้แหละที่ผมต้องการอ่ะผมนอนแถวๆนี้ดีกว่าเฮ้ยยังไง โอ้โหเฮ้ย พอมันวิ่งปุ๊บมันยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปอุ้ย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  โอ้โหแม่งบินบินบินเหรอ มันบินกันเหรอ อ้าวตายซะอย่างนั้น อุ้ยแม็กหมดเลยว่ะ นั่นแหละ <coughs> โหเหลือคนตั้ง20กว่าคน นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่นโซโล่นะครับผมอยากเล่นโซโล่แบบโซโล่2บ้างอะไรเงี้ยเพื่อ มันจะได้แบบมีคนเยอะๆหน่อยนะ <coughs> เฮ้ย เหลือ4คนละ ผมอัพปืนไม่ได้ว่ะผมไม่รู้ว่าปุ่มไอ้นั่นมันคือปุ่มอะไรวะไอ้แบ็คอะไรนั่นอ่ะ มันอยู่ปุ่มไหนวะ <laughs> จะเสียเวลาหาเดี๋ยวก็โดนยิงอีกเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวลองดูนะช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมไปแก้ปุ่ม เฮ้ย โอเค ผมมารอบลึกแล้ววะเข้ารอบ10คนสุดท้ายแล้วน้องๆเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นี่หว่าน้อง รอบนี้ผมวางแผนมาค่อนข้างดีไงไม่ได้วางแผนแล้วหรอกก็เล่นมั่วๆนี่แหละอย่างที่ทุกคนเห็นอะผมต้องเข้าไปในวงแหละเรื่อยๆผมจะยึดแคมป์จนจุดหนึ่งเพื่อให้ผมได้เปรียบนะครับถ้าจังหวะนี้ผมต้องใช้วิธีแบบนี้แหละผมจะมาอยู่บนสะพานก็ คงจะได้อยู่มั้ง ลงไปดีกว่า อยู่ข้างใต้ดีกว่า ได้ยินเสียงคนยิงกันปะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง เชี่ยเชี่ย มึงเหรอ <coughs> คนสุดท้ายแล้วไอ้น้อง เอาละเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปข้างบนแล้วยิงพวกแม่งก่อน เรียบร้อย 1-1แล้วไอ้สัส เฮ้ยผมมา stage 1-1แล้วว่ะ เป็นบอทปะ เอ้า ชนะแล้วเว้ย เบล5แล้วผมคิดว่า มาแล้วนี่แหละเวล5โอ้ได้ดูออนมานะครับไม่รู้คือตัวอะไรแหละลูกบอลนะครับ100เอาโอเคเคมมาใส่แม่งให้หมดนะครับของฟรี <laughs> เอาล่ะผมเล่นแรงได้แล้วโอเคพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะวันนี้ผมน่าจะพอมาแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ถึงได้ปลดแบนเร็วด้วยนะครับผมจะได้กลับไปเล่น <laughs> อะไร ID เดิมผมเนาะแม่งเอ้ยสุดยอดมากวันนี้โอเคบ๊ายบายวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วผมเหนื่อยมากแล้วเจ็บคอแล้วโอเคเจอกันนะครับอย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's